ตอนนี้ราคา SET Index ที่ขึ้นมาตอนนี้ก็ยังไม่เท่านะ ยังไม่เท่านะครับแต่ถ้าเราไม่เอาเรื่องสงครามการค้ามาอยู่ในใจเราเลยเนี่ย อีกรู้ไหมครับว่าเราก็ต้องได้เวียดนามไปแล้วว่าเวียดนามทำ all time high เราก็จะได้ NASDAQ ไปใช่ไหมฮะ
อืม
นะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราก็อาจจะได้ด้วยถ้าเรา แทงถูกตัวเดลต้าเนี่ยถ้าใครฟังมาตั้งแต่สมัยที่มันขึ้นรอบแรกนะฮะ ก็คือมันลงไปที่60 บาทจริงๆมันลงไป51แล้วรอบนี้มันขึ้นจบหรือยัง มันก็ยังไม่จบอะแต่มันไม่ใช่จุดซื้อไง แล้วคือถ้าเรามีความรู้นะครับแต่การแนะนำหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่มาแนะนำเชียร์ซื้อกันทุกวันเราต้องมองให้ออกว่านะฮะตลาดขึ้นรอบเนี้ย มันเป็นการลงทุนหรือเป็นการเก็งกำไร เพราะหลายๆเสียงบอกว่าตลาด reversal แล้ว อาจารย์ยืนยันเลยนะครับว่าถ้าวิเคราะห์ผิดจะให้นอนให้กระทืบหน้าตลาดหลักทรัพย์เลยว่ายังไม่ใช่
อืมอืม
มันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่คำว่า
ครับ
reversal แปลว่ามันต้องกลับเป็นขาขึ้น เราสามารถที่จะมองเห็นได้เลยว่า นะครับเหมือนบางคนบอกว่าจะไป 2,300 แล้วมันต้องมองเห็นเป็นมันได้ที่เรียกว่าตลาด reversal นะฮะ นะครับแต่เราพอเห็นลางไหมอะไรเงี้ย มันอาจจะได้นะแต่มันก็จะต้องคือขึ้นรอบนี้แล้วมันก็ต้องลงอีกนะครับอยู่ดีแต่ลงแล้วต่ำกว่าเดิมไหมอะไรไหมเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนทุกครั้งที่เราเอาเซตนำเนี่ยเราก็จะผิดพลาดทุกที แต่ถ้าเราดูหุ้นถูกต้องนะฮะดูเกมตลาดถูกเนี่ย เราก็นะฮะ จะได้กับมัน นะฮะ อันที่สองก็คือว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราจะไม่ได้จากตลาดหุ้นไทย เว้นแต่เราเป็นนักเก็งกำไรหรือนักการพนันเราจะได้จากตลาดหุ้นไทยสไตล์การเล่นแบบนี้นะอันนี้ก็ต้องถามตัวเองว่าเราเป็นนักลงทุนหรือนักเก็งกำไรนะฮะ ถ้านักลงทุนเนี่ยนะครับตอนทำ tariff เนี่ยนะครับ ชัวร์เลย NVIDIA นะครับ86เหรียญฮะ AMD 60เหรียญครับอันนี้ชัวร์ครับกำไร 100% หมดเลยนะฮะหรือว่าแทงตัวไหนก็ได้ที่อยู่ใน NASDAQ อ่ะ มันจะกำไรมากมายมหาศาลจะเป็น HIM จะเป็น QUBT เนี่ย 200% นะฮะแต่หุ้นไทยอ่ะ โดยสรุปนะ มีไม่กี่ตัวที่คนได้แล้วได้มาคุยได้คือเดลต้าฮะ เดลต้าเนี่ยคุยได้ว่าได้นะฮะ
อืม
แล้วก็ใครเล่นหุ้น X ก็ DVS อะไรเงี้ยนะฮะ
อื
DV8
ม
นั่นแหละซึ่งมันเป็นหุ้น X อ่ะเขาเรียกหุ้นปั่นอ่ะเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็พูดว่าหุ้นปั่นแล้วนะฮะ นะครับ อันนี้เราถ้าเราอยากจะรู้เนี่ยเราก็อย่าใช้อารมณ์นะฮะ แต่ตลาดหุ้นไทยขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นการ rebound ปกติธรรมดาแต่เราอย่าไปบอกนะครับว่าคือถ้าเราเซตตั้งมาหลายเนี่ยอันนี้พูดมาหลายปีแล้วเราก็จะลงทุนแบบผิดพลาดตลอดนะครับ แต่ถ้าเรา พระเจ้าเดลตั้งเนี่ยเราก็จะเล่นถูกตลอดฮะ
อืม
ตลาดหุ้นไทยมันคือตลาดพระเจ้าเดลฮะพระเจ้าเดลต้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเซตเป็นยังไงนะครับ มันปรับฐานในขึ้นอะไรรูปแบบมันจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
ไม่ใช่เราก็จะพูดโดยเอาข่าวถ้าเราตัดข่าวก่อนว่าไอ้ตัวทรัมป์ tariff ที่เราพูดกันเนี่ย มาวิเคราะห์กันนู่นนี่นั่นนะครับก่อนที่จะประกาศวันที่9คุณหญิงจำได้ไหมครับ ถ้าออกมา 36% เนี่ย
ครับ
SET ลงทำ new low แน่ แล้วเป็นไง มันลงไหม วิ่งสวนแสกหน้ามาเลยก็ผิดไง scenario ที่1
อืม
2 3 4 5อันนี้ไม่ได้บอกใครนะ ไม่ใช่ว่าคนที่เขาทำ scenario แบบนี้เขาผิดนะครับบางแห่งก็ออกมา3 scenario แต่ผิดหมดทุกคนเพราะอะไรครับเพราะตลาดหุ้นไทย ให้ดูวันที่1ก่อนนะครับเรื่องทำ tariff ทำไมไม่เกี่ยวกับตลาดหุ้นไทย นะครับ ดูตรงนี้ก่อนนะฮะเอาเป็นทีละ step ก่อนนะครับเราจะได้ไม่เชื่อว่าข่าวมันทำหุ้นมันขึ้นเพราะข่าวนะฮะ
ครับ
แล้วอีกก็ตอบได้นะครับคุย เป็นเพื่อนพี่ไปด้วย นะครับ
ได้ครับ
ว่าไอ้หุ้นที่มัน
จริงๆมีคนถามเกี่ยวกับ TFEX อืมครับ
TFEX เนี่ยนะครับก็แถวนี้มันไม่ long แล้วล่ะนะฮะ คือเรา long มันตั้งแต่706อ่ะก็ได้70เหรียญละนะ
อืม
ดูอย่างนี้นะครับเบอร์1เดลต้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับภาษีนะฮะเพราะเดลต้าเนี่ยส่งออกไป 26% ในยอดส่งออกทั้งหมดนะส่งไปมา 26% ดูต่อไปนะครับปตท.ส่งอะไรออกไปอเมริกาไหมตัวที่เกี่ยวข้องนะเดลต้าเนี่ยมีการส่งออกไปอเมริกา 26% นะครับน่าจะชัดพอสมควรนะ ตัวที่2นะฮะนี่เราดูลงมา50ตัวเลยนะครับแล้วอีกมาดูนะครับว่าปตท.ส่งอะไรออกไปอเมริกาบ้างมีไหมฮะแคป 890,000 ล้าน ไม่ได้ส่งเลย เรากำลังพูดถึงทำ tariff กับกระทบกับตลาดหุ้นไทยนะ แอดวานซ์มีส่งอะไรไปไหม
ครับ
ไม่มี กราฟส่งอะไรไปไหมไม่มี AOT ส่งอะไรไหมไม่มีปตท.สผ. CPO SCB 2 KBank อ่ะพี่ถามว่าไอ้ทำ tariff เนี่ยนะ ขึ้นภาษีไทยเนี่ย 36% มันเกี่ยวกับหุ้น Big Cap ไหม ที่เกี่ยวข้องกับ SET Index เกี่ยวไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่เกี่ยวแล้วมาวิเคราะห์ทำไมอ่ะ เป็นตุเป็นตะกัน นะครับ research โบกไหนออกมาถามว่าก่อน research เนี่ย research ตามข่าวหรือตีเผยตามพื้นฐาน พี่ก็ยืนยันตลอดว่ามันไม่เกี่ยวคุณไม่ต้องไปเขียน scenario หรอกเพราะว่าเรื่องทำ tariff เป็นเรื่องอะไรรู้ไหมคุณอีก เป็นเรื่องของการทำนะฮะเขาเรียก เจรจาการค้านะฮะ นะครับ การที่ทำแบบนี้เกิดอะไรขึ้นนะ ประเทศเล็กๆเนี่ยก็จะตกลงกันว่ายอมทำนะฮะ ให้ส่งสินค้าเข้ามาในประเทศตัวเอง 0% อย่างไทยเนี่ย เขาเรียกอะไรไทยไม่มี FTA กับไม่มีไอเรื่องของ FTA การค้ากับอเมริกาเลยนะครับ แต่ไทยก็มีกับประเทศอื่นอ่ะสมมติว่า ไทยเนี่ยยอมให้นะฮะ อเมริกาส่งสินค้าเข้ามาที่เราที่ 0% นะครับ ไทยกำลังจะทำ FTA กับยุโรปใช่ไหมครับยุโรปก็ 0% ฮะ มันกลายเป็นว่าต่อไปเนี่ยนะฮะทุกอเมริกาเนี่ยจะเก็บเป็นคนที่ตั้งกำแพงภาษีอยู่ประเทศเดียวแต่ประเทศอื่นเนี่ย เขาก็จะทำ FTA กันโดยอัตโนมัติเพราะทุกประเทศต้องยอมให้อเมริกาส่งสินค้ามาที่ประเทศตัวเองอ่ะที่ 0% ใช่ไหมครับคุณอีก อ่ะสมมติว่าเราเป็นยุโรป แล้วยุโรปจะยอมกับเราไหม เรายอมให้อเมริกาส่งสินค้าเข้ามานะฮะ ยุโรปก็บอกก็ 0% หมดเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าต่อไปเนี่ย ทุกคนทำ FTA กันหมดเลยยกเว้นอเมริกาประเทศเดียวนะครับที่ตั้งกำแพงภาษีประเทศอื่น นะครับเนี่ยมันเป็นเหตุผลเนี่ย เป็นเหตุผลว่าการที่ทรัมป์ก็ทำแบบเนี้ย มันทำให้ประเทศอื่นอ่ะเขาจะมาค้าขายกันเองนะครับโดยอัตโนมัติ <laughs> โดยที่ไม่มีภาษีภาษี 0% นะครับ
อืม
คราวนี้ถ้าเราอยากจะดูเรื่องนี้ต่อไปนะฮะเราดูต่อไปก่อนนะเรื่องนี้มันนำไปสู่ของการ ที่จะทำให้เรา วิเคราะห์ต่อไปนะเราก็ต้องรู้ต่อไปว่า ภาษีที่ไทยเรียกเก็บจากอเมริกามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีชิ้นส่วนรถยนต์นะฮะ 40-80% นะรถยนต์สำเร็จรูปนะครับรถยนต์ทั้งคันกับชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะฮะ อาหารแปรรูปสินค้าเกษตรเนื้อวัวข้าวถั่วเหลือง 30-50% นะครับเครื่องสำอางเวชภัณฑ์ 10-30% ก็มีเหตุผลบอกว่าคุ้มครองเกษตรกรไทย นะครับ อีกพี่ถามจริงประเทศไทยควรจะเลี้ยงวัวไหม พี่ถามพี่เนี่ย ควรสนับสนุนให้เลี้ยงวัวไหมฮะ วัวเนี่ยมันกินอะไรครับมันกินหญ้าใช่ไหม
ครับ
แล้วหญ้าเนี่ยมันต้องใช้น้ำรดไหม อีกไปเที่ยวนิวซีแลนด์ไหมฮะไปเที่ยวอังกฤษไหมฮะ
ครับ โอ้โห
ที่ประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องเอาน้ำรดหญ้าไหมฮะเขาไม่ต้องเอาน้ำรดหญ้าครับเพราะว่ามันอยู่ริมทะเล
เยอะมาก อืมธรรมชาติ
ก็ไม่ธรรมชาติไงเพราะฉะนั้นต้นทุนเขาก็ถูกกว่าแล้วเราทำไมเราต้องมาสนับสนุนให้คนไทยเลี้ยงวัว มีเหตุผลไหมครับไม่มีฮะ เพราะเรามีหมูมีไก่ใช่ไหม นะครับข้าวโพดถั่วเหลืองนะฮะ ถ้าเข้ามาถูกดีไหมครับ ดูดีนะ คุณคุ้มครองเกษตรกร ปลูกข้าวโพดนะฮะเพื่ออะไรครับ ลุกล้ำป่าสงวน เพราะข้าวโพดต้องปลูกในที่ที่เป็นดินดิบ แล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆนะฮะถ้าข้าวโพดถั่วเหลืองเข้ามาอะไรได้ประโยชน์ครับ 0% เข้ามาอะไรได้ประโยชน์ฮะ ดูดีๆนะครับ สินค้าสัตว์เลี้ยงก็ไปครับอาหารสัตว์เลี้ยงไหมครับ ได้ประโยชน์ไหมครับ ได้ประโยชน์แล้วเสียตรงไหน 0% ก็ได้ไง <laughs> ไม่ได้เสียอะไร นะครับเครื่องสำอางเวชภัณฑ์ครีมบำรุงยาเวชภัณฑ์นะฮะ ควบคุมสินค้าอ่อนไหวที่มีมูลค่าสูงนะฮะ ยาเนี่ยมันก็เป็นอะไรอ่ะ คุณจะขึ้นภาษีอะไรก็แล้วแต่คนไทยก็จะใช้ยาแพงนะฮะเพราะยาเนี่ยมันมีพวกของ มันต้องซื้อจากนะฮะจากอเมริกานะครับมันไม่ได้แพงที่ยาฮะมันแพงที่เรื่องของพาเทนต์ต่างๆนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทีวีวิทยุลำโพงเดี๋ยวนี้มันมีผลิตที่เราไหมครับ มันย้ายไป เวียดนามหมดแล้วป่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราผลิตเรามียี่ห้อนะฮะพี่ถามว่าไอ้ซันโยมันย้ายไปยังฮะ ไอ้พวกผลิตพวกเนี้ยไอ้ทีวีวิทยุลำโพงต่างๆเนี่ย ที่เราป้องกันเนี่ยภาษีจากอเมริกา 30% เนี่ยวันนี้มันมีผลิตที่เราไหมครับ มันมีไหมครับมันแทบจะไม่มีแล้วนะ
อืม ไปหมดแล้วมั้งครับ
แล้วเราเสียอะไรเราต้องถามว่าเราเสียอะไรเราไม่ได้เสียอะไรไง
อืม
มาดูต่อนะครับ
อืม
เหล็กอลูมิเนียมเหล็กแผ่นรีดร้อนอลูมิเนียมแท่ง 5-30% ลดผลกระทบจากสินค้าราคาถูกจากต่างประเทศ ถามก่อน นะฮะ คุณอีกเรามีสินแร่เหล็กในเมืองไทยไหมฮะ เราก็แค่สั่งเหล็กมารีดเราไม่รีดมาจากต่างประเทศไม่ดีกว่าเหรอไม่ต้องมารีดเองโรงเหล็กในเมืองไทยมีโรงไหนบ้างฮะที่มันไม่เจ๊งอะนะครับ อันนี้มาดูอีกอันหนึ่งเขาแยกเลยนะเนี่ยเขาจะแยกกลุ่มสินค้าออกมาเนี่ยนะฮะ เนื้อวัวสดแช่แข็งแช่เย็นปกป้องเกษตรกรไทย พี่กำลังพูดเรื่องอยู่ว่าคุณวิเคราะห์เรื่องทำทาริฟผิด นะครับทำให้คุณลงทุนผิด นะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยขึ้นมาเนี่ย ไม่ผิดนะครับ ตลาดหุ้นไทยไม่ได้ลงเพราะเรื่องทรัมป์ tariff เอางี้ก่อนนะฮะ พี่พูดมาตั้งนานแล้วพี่พูดมานานว่ามันจบไปแล้วจากวันที่จีนนะฮะเคยมีออกช่องนึงก็มีคนไปแบบบูลลี่นะฮะว่ามันไม่เกี่ยวพี่บอกว่าไอ้เนี่ยไม่แปลกๆนะจีนเนี่ยนะฮะ อเมริกาต้องการ rare earth จากจีนจีนก็ได้ชิปจากอเมริกาแล้ววันนี้อเมริกาก็ส่งชิปไปให้จีนแล้วไง S20 อ่ะ เห็นไหมฮะ
อืม
ก็แลกกันแล้วไงก็จบไงแต่ถามว่าสงครามการค้าจีนกับอเมริกาจบไหมไม่จบหรอก เพราะมันอยู่บริกมันจะจบได้ไง ใช่ไหม แล้วมีใคร ไอ้ที่จบเนี่ยทำพูดฝ่ายเดียวหมดเลยนะยังไม่ได้เซ็นอะไรเลยนะไอ้ FTA ของมันเนี่ย <laughs> มันพูดอยู่คนเดียวแล้วสุดท้ายเป็นที่หนึ่งก็ไปเล็งกันวันที่1 สิงหาอีกนะครับว่าจะเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นไม่เป็นหรอกนะครับ เนื้อหมูซีฟู้ดปลาแซลมอน 30% นะครับ พวกนี้นะครับข้าวโพดเมล็ดอันนี้ก็ไปดูเอานะฮะอันนี้ก็ถ้าลดแล้วมันจะกระทบกับใคร นะครับ เรื่องของเรื่องทั้งหมดเนี่ยเพราะเราไม่มี FTA กับอเมริกานะครับ คราวนี้มาดูว่าตลาดหุ้นไทยที่ขึ้นมานะครับ มันขึ้นมา คืออะไรนะฮะเรามาดูนะครับ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นขาลงนะฮะในระยะยาวนะ ครับเนี่ยเป็นลงระยะยาวแต่ประเทศอื่นเขาเป็นขาขึ้นนะฮะดูก็ได้ดูทีละไอก็ได้นะฮะ ขาขึ้นแปลว่า MACD อยู่เหนือ zero line นะฮะอันนี้เป็นเวียดนามนะฮะก็เป็นขาขึ้น นะครับ ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ดู ฮ่องกง นะครับ อันเนี้ยเขาเป็นขาขึ้น นะครับกว่าเขาที่จะขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็ต้องมีอะไรนะฮะประเทศไทยน่าจะอยู่ตรงนี้นะอีก อยู่ตรงเนี้ยที่พี่ล่างเนี่ย แล้วก็จะมีการลงอีกทีหนึ่งนะครับเพราะอันนี้เป็นขึ้น B แล้วลงทำขึ้น C นะฮะแล้วก็จบนะยกคือตอนนี้ตลาดหุ้นไทยขึ้นนะขึ้นมาแบบอาการแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะลงอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วหลังจากนั้นจะขึ้นเนี่ยต้องมีอะไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าน่าจะมีอะไรเกิดจาก FTA เนี่ยมีโอกาสที่จะมีอะไรแล้วทำให้ มองเหมือนว่าพื้นฐานตลาดหุ้นไทยเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ ไม่ถึงว่าสิ่งที่พี่พูดเนี่ยแล้วรัฐบาลเนี่ยคิดเหมือนกันแล้วไปพูดเหมือนกันนะ ตลาดหุ้นไทยมีสิทธิ์ขึ้นนะฮะ แต่ขึ้นโดยการเก็งกำไรขึ้นไปแล้วแล้วจะเป็น L shape อะไรหรือเปล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมานะฮะมันไม่จำเป็นต้องทำเหมือนที่พี่เคยพูดเรื่องเกาหลีเนี่ย นะครับว่าเกาหลีเขาตั้งกองทุนมาเลย1 ล้านล้านเนี่ยนะครับเพื่อจะ สร้างคนสร้างอะไรที่เกี่ยวข้องกับ AI ขึ้นมาในยุคใหม่เนี่ยตลาดหุ้นเกาหลีขึ้นไปเลยแต่ยังไม่มีอะไรทำเลยนะ ประเทศไทยเหมือนกัน นะครับถ้าไม่จะไปพูดถึงเรื่องเคลียร์หนี้ให้คือเรื่องหาเสียงอะนะเคลียร์หนี้ให้รายย่อยแจกเงินประชาชนอะไรเนี่ยนะ มันไม่ขึ้นหรอกตลาดหุ้นมันจะไม่ขึ้นถ้ามันยังไม่เห็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ย ทำที่ชัดเจนนะครับ อ่ะอันนี้ก็มาดู SET Index เราดูวันนี้นะฮะพี่ให้ดูตามนี้พี่วิเคราะห์ตามทฤษฎี Elliott Wave นะครับว่าตอนนี้มันเป็นอะไรมันอยู่ตรงไหนนะฮะ อันนี้พี่บอกกันนะครับว่าพี่กำลังปฏิบัติตามมาตรฐาน ใบอนุญาตจากกลต.อยู่นะครับ พี่ไม่ได้วิเคราะห์โดยไม่มีใบอนุญาตนะครับไม่ได้มั่วนะครับนะ อันนี้เรียกทฤษฎี Elliott Wave เนี่ยลากลงมาจากภาพใหญ่ของ SET Index นะฮะ จาก 1,850 เนี่ยนะฮะ นะครับ แล้วมันลงมาตัวนี้ไปเป็น A อันนี้เป็น B ทำไมนับเป็น B เพราะว่ามันไม่ทำ new high ในขณะที่ประเทศอื่นเขาทำ new high กันหมด จากตรงเนี้ยประเทศอื่นก็ทำ all time high กันทุกประเทศ ยกเว้นประเทศไทยที่ไม่ทำแสดงว่ามันมีปัญหาเรื่องปัจจัยพื้นฐานพูดมาหลายรอบนะฮะ เพราะฉะนั้นนับมาเรื่อยๆมันก็จะเป็น A B C นะฮะ A B C ตรงนี้ก็ทำ X A B B มันจะมี3 cycle เคยพูดบ่อยๆแล้วก็ทำ C อันนี้ก็เป็น X อันนี้ก็ทำ A อันนี้ดูดีนะครับ A เนี่ย ใกล้ๆกับ C เห็นไหมฮะ แล้วกำลังทำ B นะฮะเพราะฉะนั้น B คลื่นนี้จะยืดเยื้อ B คลื่นนี้จะยืดเยื้อนะครับเนี่ย B คลื่นนี้มันจะเหมือนยืดเยื้อเหมือนเนี้ยนะ A แล้วพอทำ B นะ ตัวนี้ใช้เวลานานมากนะครับจากการจบที่ A นะครับอันนี้ในเดือน4นะฮะ เดือน4เดือน12เดือน12นะเดือน12ปี23นะฮะ แล้วก็ขึ้นมาพีคตรงนี้นะครับก็เดือน9ประมาณขึ้น B จบเนี่ย9เดือนนะ เนี่ยตรงเนี้ยที่เราอยู่งองแงงงแงงกองแงงกันมาแล้วก็มีรัฐบาลเข้ามาแล้วก็มีวายุภักษ์ใส่เงินเข้ามาเนี่ย อันนี้9เดือนนะครับนะฮะ เรากำลังจะเข้ามาสู่งองแงงใหม่ ตรงเนี้ย นะครับแล้วก็จะมีชุดเพื่อจะ B นะครับก็เป็นไปได้นะครับที่จะขึ้นไป นี่เห็นไหมครับว่าเวลาขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาที่ neckline ที่มันหลุดนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป neckline ที่มันหลุดแล้วก็ลงทำขึ้น C อีกหนึ่งครั้ง นะครับซึ่งเราอย่าไปบอกเลยครับว่าแล้ว C มันจะจบตรงไหนอะเราไม่ได้เอาเซตนำนะฮะ เราต้องดูว่าการลงทุนในประเทศไทยต่อไปอะ มันควรจะไปหุ้นแนวไหนทางไหน แต่วันนี้ที่เราพูดกันว่าไปซื้อหุ้นปันผล 5% ถือไว้ยาวๆเนี่ย วันนี้มันไม่ได้ขึ้นเลยนะหุ้นพวกนั้นอะ หุ้นที่ขึ้นวันนี้มันเป็นขึ้นเดลหุ้นเดลต้านะ หุ้น AOT ที่ตกนรกตกลงมาจาก50อะยังขึ้นกลับไปไม่ได้เลยนะครับมันขึ้นจากหุ้นโซนต่ำแล้ว SET ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับนะดูวายุภักษ์ใส่เงินเข้ามาเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย 1,200 อ่ะขึ้นไป 1,500 ตอนนี้ยังต่ำกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นมาชนที่ฮะ พันอันนี้ 1,300 นะฮะตัวนี้ 1,300 นะไม่ใช่ 1,200 นะฮะ ตรงนี้ก็ต้องดูปัจจัยละนะฮะเป็นปัจจัยที่มาที่จะทำให้มันขึ้นนะครับ ก็มีเดลต้าเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในนั้นนะฮะเดี๋ยวเราดูนะฮะเราเห็นว่าเซตเนี่ยมันจะยืดเยื้อมากจนกระทั่งทำให้เราคิดว่าเนี่ยนะ อย่างตรงเนี้ย คุณอีกที่ขึ้นไป 1,500 ตรงเนี้ย คุณลองย้อนกลับไปคิดดูนะว่าคุณคิดว่ามันจะไปจริงหรือเปล่าหุ้นเป็นขาขึ้นหรือยังตรงเนี้ย เนี่ย ที่ขึ้นมารอบก่อนที่วายุพักอะทุกคนก็คิดว่ามันขึ้นแล้วใช่ไหม คุณเราต้องย้อนกลับไปดูตรงนั้นว่าเราใช้อารมณ์อะเราก็จะบอกว่าไอ้
ครับ
1,500 เนี่ยขึ้นแน่นอน แล้วเป็นไงฮะ 1,500 ขึ้นแน่นอนแล้วคุณไปซื้อ 1,500 แล้วมันลงมาตรงเนี้ย 1,050 เนี่ย 40% นะ เช็คอัพไปอีกนะเรากลับมาเช็คดูพื้นฐานว่ามีอะไรเปลี่ยนไหม พื้นฐานประเทศไทยมีอะไรเปลี่ยนไหม GDP เปลี่ยนไหมมีอะไรที่จะเป็นตัวชี้นำให้เก็งกำไรขึ้นไปและสุดท้ายเนี่ยพื้นฐานจะมาชดเชยการขึ้นนำไปก่อนไหม วันนี้มีไหมครับ ถ้าไม่มีการขึ้นรอบนี้ก็เป็นการขึ้นแบบการเก็งกำไร นะครับเป็นบุคลิกของตลาดหุ้นไทย นะครับ เมื่อมันลงมาในระดับ oversold divergence นะฮะยิ่งเป็น time frame month นะฮะ นะครับ time frame month เนี่ย มันเป็นตัวที่ยั่วยุมากนะฮะเพราะ time frame month มันอยู่ในเขต oversold นะฮะ ค่อนข้างที่จะแรงเลยเนี่ยมันลงมา oversold เห็นไหมครับเนี่ยมันก็ทำให้เชื่อว่าเนี่ยมันจะกลับขึ้นไป นะครับ แต่ในทาง ทฤษฎีทางเทคนิคก่อนพูดทางเทคนิคก่อนนะฮะ มันบอกว่ามันไม่ใช่มันขาเนี้ยมันขึ้นแล้วมันก็จะลงอีกทีนึง นะครับถ้ามันเนี่ยนะฮะ เอาละถ้ามันลงมาเนี่ยไม่หลุดนะครับ 1,082 เนี่ยนะฮะใน time frame week อะนะฮะ 1,050 แล้วกันนะฮะ อันเนี้ยก็พอที่จะเชื่อได้ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเจอ bottom แล้วนะฮะคือต้องขึ้นไปแรงๆจริงแล้วลงเนี่ยแล้วไม่ทำ low เนี่ยถึงจะเชื่อได้ว่า หลักการขึ้นของหุ้นก็ต้องขึ้นแบบ หุ้นที่พื้นฐานจริงๆอ่ะธนาคารขึ้นได้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
หุ้นที่CPO ขึ้นได้อะไรเงี้ยคือเป็นหุ้นพื้นฐานเนี่ยไม่ใช่ขึ้นแบบ เอาหุ้นอะไรมาขึ้นแบบเนี้ย อันนี้ถือว่าการขึ้นครั้งนี้ก็อยู่ในช่วงของการ rebound ซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้วิเคราะห์แบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อไปเล่น TFEX แสดงว่า TFEX รอบนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็จะขึ้นมาแบบยืดเยื้อนะฮะ คืออย่าไปคิดว่าจะ short มันแล้วมันลงเลย ขึ้น B เนี่ยมันจะลงอีกหนึ่งครั้งนะฮะมันจะลงหนึ่งครั้งแล้วมันก็จะขึ้นอีกหนึ่งครั้ง
อืม
เวลาช่วงนี้ มันเป็นเวลาที่อาจจะทอดยาวไป จนถึงปลายปีก็ได้นะ ครับหรืออาจจะถึง
อืมอืม
ต้นปีก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราอาจจะเห็น bottom ชั่วคราวไปแล้วนะของเซ็ตอ่ะ